สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะไข่เซอร์ไพรส์ฮอทวีลนะครับ พอดีเพิ่งเห็นที่เซเว่นเมื่อเช้านี้ เลยซื้อมา 2 ฟองนะครับ ฟองละ 25 บาทนะครับ มีรูปรถด้วยนะครับ ไข่ฮอทวีลนะครับ HotWheels Surprise Egg มีขายเฉพาะที่7-11 เท่านั้นนะครับ ไข่ฮอทวีลนะครับ ตัวนี้ รายละเอียดบอกฮะ เหมือนจะเป็นขนมลูกอมฟรุตตี้นะครับกลิ่นส้มกับ กลิ่นสตรอเบอรี่ชุด HotWheels Surprise Egg นะครับ มาแกะกันเลยครับ ไข่ใบที่ 1 เปิดดูเลยครับ เป็นอะไรเอ่ย มีของเล่นนะครับ มีของเล่นหนึ่งที่รู้สึกจะเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ มีสเก็ตบอร์ด1อันนะครับ ตัวนี้เป็นสเก็ตบอร์ดเล็กๆครับ สเก็ตบอร์ด มีอะไรอีกครับ มีตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ น่าจะเป็นสติกเกอร์เอาไว้ติดครับ สติกเกอร์รูปรถนะครับ สติกเกอร์รูปรถ Hot Wheels ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีคู่มือบอกนะครับ ของที่จะได้เบอร์ 1 2 3 นี่จะเป็นคล้ายๆกับตัวยิงเหรียญนะฮะ 1 2 3 เป็นตัวยิงเหรียญ 4 5 6 น่าจะเป็นตัวสแตมป์นะครับ 4 5 6 เป็นตัวสแตมป์ 7 8 9 นี่จะเป็น magnet ฮะ magnet 3D ตัวแม่เหล็กครับ คล้ายแผ่นแม่เหล็ก ก็3ชุดต่อมาจะเป็นสเก็ตบอร์ด แล้วก็จะมีโยโย่ฮะ แล้วก็จะเป็นยางลบนะครับ อันนี้คือของที่จะได้ให้สะสมได้ นี่นะครับสเก็ตบอร์ด Hot Wheels นะครับสเก็ตบอร์ดอันเล็กๆครับสเก็ตบอร์ด Hot Wheels ล้อหมุนได้ฮะ ล้อหมุนได้ นะครับ มาดู ขนมด้วยฮะ ขนม2ห่อฮะนี่ห่อสีเงินเงินจะเป็น ลูกอมสีส้มครับ น่าจะเป็น กลิ่นส้มนะครับ ตัวนี้ ลูกอมสีส้ม อีกห่อหนึ่งขนม ซองแดงๆจะเป็น ลูกอมนะครับกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ เป็นขนม2เม็ดนะครับไข่ใบที่2ครับ ไข่ใบที่2เป็นอะไร มีสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ สติกเกอร์ Hot Wheels นะครับ เอาไว้ติดได้นะครับ มีสติกเกอร์1แผ่น ของเล่นจะเป็นอันนี้เป็นตัว magnet 3D ครับ เป็นแผ่นแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ติดตู้เย็นได้นะครับ ตัวนี้ติดโลหะก็ได้ แผ่นแม่เหล็ก 3D ครับ มันจะเป็นรูปรถนูนๆ ขนมนะครับก็จะเป็น ลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็อีกห่อหนึ่ง กลิ่นส้มนะครับ สรุปก็ของเล่นที่ได้ก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดอันนี้นะครับ เป็นสเก็ตบอร์ดกับ magnet นะครับ แผ่นแม่เหล็ก นะครับเอาไว้ติดตู้เย็นจะเป็น 3D รูปรถนูนๆขึ้นมาหน่อย นะครับผม ไข่ฮอทวีลนะครับมีขายที่ 7-11 นะครับฟองละ 25 บาทนะครับ ฝากกดติดตามช่อง C2Kun ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ